ครับสวัสดีสมาชิกท่านนะครับ วันนี้จะมาวางไทยเปิดบ่ายนะครับจะมาแก้มือให้ครับ ไทยเช้าไทยเที่ยงหลุดหมดเลยครับเสียดาย เปิดบ่ายนี้ขอให้เข้านะครับ จะพยายามแบบคิดดีๆแล้วครับ เปิดบ่ายว่าจะ ออกสูตรด้วยเหมือนเดิมครับ เอาหน่วยบนนะครับ หน่วยบนปิดเที่ยง บวก1บวก9ครับ หน่วยบนปิดเที่ยงไทยปิดเที่ยงออก4 6 8 9 9หน่วยบนก็คือ8นะครับ บวกกับ1บวก9โอเคครับ มาหาเลขบวกหาเลขเด่นเลยครับได้เด่น8บวก1ได้เด่น9ได้เด่น9แล้วครับ8บวก9เป็น17ก็เอา7เอาทางขวาสุดก็คือเลข7ได้เด่น7กับ9นะครับ เด่น7กับ9แล้วครับ วงกลมก็คืออัดเลยนะครับ อัด7บนครับ7บนเน้นเน้น ทีนี้ผมจะเน้นนะครับ70 73 90 93ด้วยครับ ได้เด่น7กับ9นะครับเน้นบน กันเบิ้ล77แล้วกันครับ แล้วก็ เลขที่ชอบตอนเปิดบายเน้นสุดก็คือเน้นตัวนี้นะครับ แล้วก็93ครับ เน้นหนัก2ตัวนี้นะครับเปิดบาย ปิด2รอบแล้วครับยังไงก็รอบบ่ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยเถอะครับ ตั้งใจสุดฝีมือแล้วครับแต่ไม่รู้เป็นไรครับช่วงนี้เลขยากจริงๆครับ ขอให้เลขเปิดบ่ายเข้าด้วยนะครับเฮงๆทุกคนครับโชคดีครับคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ